สนับสนุนโดยแชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4448 ลำยอง หนองหินห่าวเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ทำโชว์หน้าเวทีได้มันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นคิวเพลงการร้องการเต้น เรียกว่าใส่ยับทุกเวที ว่าแต่ปีใหม่นี้จะมีการปรับโชว์ของตัวเองบ้างหรือเปล่า ไปฟังกันเลยค่ะ
โชว์ลำยองก็มีมันมีปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มีเอาความเป็นวัฒนธรรมความเป็นอีสานเข้ามาใช้เยอะที่จริงเราก็ใช้มาตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันก็ห่างหายเมื่อ3 ปีที่แล้วพอมีงานเราก็ไม่ต้องมาห่วงวัฒนธรรมแล้วก็โป้งโป้งโป้ง สนุกอย่างเดียวแล้วทีนี้พอช่วงนี้มันมีงานโอท็อปเข้ามางานอีเวนท์ ที่ต้องโชว์ความเป็นอีสานเข้ามาเยอะแล้วตอนนี้ลำยองก็ต้องท่องกลอนลำซิ่งที่ตัวเองเคยเป็นลำซิ่งมาก่อนเยอะขึ้นเพราะว่าคอนเสิร์ตลำซิ่ง ของลำยองเข้ามาเยอะจริงๆเพราะว่าแล้วมันต้องหาข้อแตกต่างระหว่างศิลปิน
ค่ะ
แกรมมี่อ่ะเพราะว่าแกรมมี่ก็จะเป็นศิลปิน
อือฮึ
ที่มีคุณภาพอยู่แล้วแล้วตัวเองก็ แนวดื้อๆอยู่แล้วทำไงตัวเองจะแตกต่างจากคนอื่นๆก็คือเราต้องเอาความเป็นลำซิ่งของเรามาใช้ก็คือ กลับมาท่องกลอนลำซิ่งที่เคยตัวเองเคยรำมาทวนเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าหน้าเวทีก็จะได้เห็นพี่นกแบบร้องหมอลำซิ่งจริงๆด้วย
ใช่ใช่ เต็มสูบเลยค่ะรอบนี้
<chuckles> มีปรับค่าตรงค่าตัวปรับชงปรับชุดอะไรงี้ไหม
ปรับค่ะปรับลงค่ะไม่ได้ปรับขึ้นนะปรับลงค่ะ ส่วนชุดก็ adapt ชุดเก่ามาใส่ใหม่เพราะว่าตอนนี้ช่างตัดชุดน่าจะงานเยอะเพราะว่า นักร้องเริ่มมีงานกันแล้วสั่งชุดเยอะ เราก็มีการแบบ
อือฮึ
สั่งตัดธรรมดาแล้วเราก็มาตกแต่งเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อมาจาก ห้างด้วยแล้วก็เรามาก็ตกแต่งเอาอะไรเงี้ยค่ะ
อ
หลายสิ่งหลายอืย่างในการทำชุดของเราชุดโชว์ของเรา
ม
ก็ฝากติดตามลำยองหนองหินห่าวทางแฟนเพจนกลำยองนะคะ NOKLAMYONG แล้วก็ทาง Facebook ลำยองหนองหินห่าวแกรมมี่โกลด์แล้วก็ทาง TikTok ลำยองหนองหินห่าวทาง IG ก็ลำยองหนองหินห่าวเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ทาง YouTube ก็ลำยองหนองหินห่าว Official ค่ะ
อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย